สวัสดีค่ะพี่นาน
สวัสดีค่ะ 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 อ่า นะคะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันอ่ะ
อ่า วันนี้เราจะมาพูดในสิ่งที่น้ำไม่ค่อยถนัดในวงการนี้ก็คือวงการนางงาม ช่วงนี้จะเป็นในช่วงของกระแสของ Miss Grand Miss Grand Thailand
ใช่ใช่ Miss Grand Thailand ใช่ค่ะ Miss Grand Thailand ก็คือหาตัวแทนประเทศไทยไปแข่งอ่า Miss Grand Inter มินเตอร์ Miss Grand Inter ก็คือแบบชื่อย่อคือ เอ็ม จี ไอ นะคะของบอลนวัดของเรานะคะ
หนูขอพูดนิดนึง หนูว่าไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่าดูในแบบสายนางงามหรือสายประกวดอะไรทางความสวยความงามอย่างนี้ใช่ไหม หนูก็เพิ่งรู้ว่าเวที Miss Grand อ่ะมันเป็น เวทีที่เป็นเวทีนางงามที่แบบเชิง business มากกว่า ไม่ไม่ได้เชิงแบบว่าการกุศลเหมือน Miss Thailand ใช่ไหม Miss Thailand แบบจะการกุศลกว่าปะ
ก็ไม่เชิงการกุศลหรอก คือตอนเนี้ยเหมือนกับโลกมันเปลี่ยน โลกมันเปลี่ยนไปอ่ะ ก็คืออย่างของอย่างของบอลนวัตอ่ะ ของมิสแกรนด์เอ มิสแกรนด์อ่ะ แกเป็นเจ้าของเวทีเนาะ แกก็บอกว่า ทุกๆครั้งอ่ะ แกก็จะพูดว่าใครที่จะมาเป็นแบบหนึ่งใน องค์กรของแกอย่างเงี้ย แกก็จะต้องมี สี่ บี สี่ บี นะคะ หนึ่ง B แรกคือ body หุ่นต้องดี บอสแกจะบอกเสมอว่า ถ้าอ้วนก็ไปลดซะ body นะคะ อย่างที่สอง beauty beauty ก็คือต้องสวย ถ้าไม่สวยก็ไปศัลยกรรมซะ อ่ะนะคะ อันนี้อันนี้ที่บอสพูดนะคะ แล้วก็อันที่สามก็จะคือ brain ก็คือแบบเอ่อเหมือนกับ มีมีความคิดความอ่านอย่างเงี้ยเนาะเขาเรียกว่าอย่างนั้นประมาณนั้นมากกว่า มีไหวพริบอะไรประมาณเนี้ยเนาะเออ แล้วก็อันที่สี่ก็คือ business แบบคุณมีแฟนคลับไหม คุณมีเอ่อ ถ้าเราเลือกคุณ เอ่อคุณจะต่อยอดให้องค์กรเรายังไง อะไรประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณนี้นะ คิดว่านะ แล้วก็ คุณมีชื่อเสียงประมาณไหน เออคุณคุณคิดว่าถ้าเราเลือกคุณแล้ว เออคุณจะแบบพัฒนาองค์กรเราหรือใครจะจ้าง คุณจะทำยังไงให้แบบ ใครจ้างงานคุณอะไรประมาณนี้แหละมันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ไอ้นี้เหมือนกันแต่รู้ว่าประมาณนี้นะ
ที่สี่ B Business นี่คือเพิ่งเพิ่มมาถูกไหมคะ
เพิ่มมาน่าจะตั้งแต่เพิ่มมาปีสองปีมาคะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันประมาณเนี้ย แล้วก็ปีนี้อ่ะปีนี้นะคะอ่า Miss Grand Thailand ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เอ่อพวกเราสองคนอ่ะเพิ่งไปดูเขาเรียกว่าอะไรปฐมฤกษ์ปฐมบทหรืออะไร
มันเป็น feel แบบประถมนิ
ไปดูมาแล้วใช่ไหม
มาแล้ว
ปฐมนิเทศใช่ไหมปฐมนิเทศไอตัวเนี้ยบอสแกก็จะบอกว่าเออที่ดูที่ดูนะคะแกก็จะบอกว่าใครที่เอ่อปีนี้เข้ากองเข้ากองรู้สึกว่าห้าสัปดาห์มั้งถ้าจำไม่ผิดก็ตั้งแต่วันแรกที่เข้ากองจนถึงวันสุดท้ายเขาก็จะบอกว่าเออมีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ
บอกตารางตารางเขาหน่อยเหรอ
ตอนหลังไม่รู้ไม่ได้ดูเดิน
วันแถลงข่าวก็คือจะเป็นวันที่ ห้า มีนาคม วัน final เป็นวันที่ หก เมษายน แล้วก็มันก็จะมีวันที่อันเนี้ยก็คือสำคัญ เหมือนจะเป็นวันที่เหมือนแบบจะต้องรู้แบบตัวเต็งคนที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปใน top ยี่สิบ ยี่สิบ คนแรก ยี่สิบ อันดับแรก ก็คือวันที่ สาม เดือน สี่ เป็น preliminary ก็นั่นแหละ ก็คือ ยี่สิบ คนสุดท้าย ตัวเต็ง
พี่ไม่ได้ดูตรงนั้นเลยฟังแค่แบบผ่านๆ
อ่ะ นั่งทำงานไปจดไปค่ะ อ่ะ ก็คือธีมปีนี้ ธีมหลักๆปีนี้ด้วยกระแส K-pop T-pop มาแรง ปีนี้ก็เลย Miss Grand Thailand เว เวที Miss Grand Thailand ก็เลยเอาธีม T-pop ขึ้นมา ซึ่งเงื่อนไขของ เอ่อ T-pop ก็คือของของเวทีนี้ ไม่จำเป็นว่าผู้เข้าร่วมการประกวดจะชนะการประกวดหรือไม่ชนะการประกวด หนึ่งใน เจ็ดสิบเจ็ด คน ไม่ว่าคุณจะอยู่อันดับไหนคุณมีสิทธิ์ที่จะได้เป็น T-pop ขึ้นอยู่กับความสามารถล้วนๆเลย แล้วก็เหมือนเขาจะเอาประมาณห้าไม่เกินเจ็ดคนมั้ยหนูไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วตอน final แล้วเขาจะเอ่อให้เดบิวต์เป็นศิลปิน T-pop ทั้งหมดกี่คน อันนี้หนูยังไม่แน่ใจ
แล้วก็ที่ฟังฟังมาเหมือนกับได้เอ่อใครที่ได้เป็น T-Pop จะได้เงินรางวัลด้วยมั้งคนละหนึ่งล้านหรือเปล่านะคะถ้าจำไม่ผิดถ้าผิดพลาดขอขออภัยด้วยนะคะ
แล้วก็มีรางวัลที่อ่ะถ้าถ้าพูดในหมวดของ business ที่ที่เขาตั้งไว้ ตอนนี้มันก็จะมีเกี่ยวกับที่เขาให้ Miss Grand ลงคลิป ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดตะกร้าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือทุกคนต้องทำยอดให้ได้ประมาณเท่านี้เท่านี้ มันเป็นแคมเปญเออเขาเรียกว่าแคมเปญในจังหวัดของหนูนะคะ ก็จังหวัดบ้านเกิดก็ได้ตอนนี้ได้เป็นของแคมเปญของไต้หวัน ดีใจเหมือนได้เองปะ อ่ะ
อยากรู้ว่า อ่ะทุกคนนะคะ ทุกคนเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปเราอ่ะ อยากรู้ว่า อ่า จะมีคนในใจตรงกันเหมือนกับพวกเราทั้งสองคนไหมนะคะ ซึ่งนันกับน้ำอ่ะยังไม่ได้ รู้เลยว่า เอ่อมีกี่คนน้ำแบบมีคนในใจกี่คนที่คิดไว้ แล้วก็จะตรงกันไหมนะคะ ปีนี้ ปีนี้คนสวยเยอะมาก เยอะนะ แล้ว บอกคือคือถ้าเทียบกับปีที่แล้วน่ะ อย่างอย่างตัวนั้นเองอ่ะนันจะดูปีที่แล้ว ปีที่แล้วอ่ะ คนมงอ่ะ มองไม่ยาก เพราะตัวเก่งอ่ะมีไม่กี่คน แต่พอมาตกเป็นปีเนี้ย โอ้เลือกยาก เพราะแต่ละคนก็คือทำการบ้านเตรียมตัวมาดีนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ เรียงเรียงไหมหรือว่าน้ำได้เรียงไหม
ก็คือตาม ตามที่เขาโชว์ตัว มันก็เป็น first impression นะเนาะว่าเราประทับใจคนไหน เพราะว่าตอนนี้ก็คือมันเป็นแค่ รอบแรกๆ เรายังไม่ได้เห็นแบบความสามารถลึกๆของเขา ซึ่งเราก็ไม่มั่นใจว่า เวลาเขาเข้าไปลึกๆ เขาอาจจะทำได้ดีกว่า ณวันนี้ก็ได้ ณวันที่เราเห็นแต่ณวันที่เราเห็นคลิปคลิปนี้วันแรกเนี้ย เราก็จะอันนี้ก็คือเราจะเอามาพูดถึงตรงนี้ก่อน ว่าใครที่เรารู้สึกแบบเฮ้ย คนนี้เข้าตา พี่นันมีในใจมากี่คนจ๊ะน้ำมามีมาเยอะเลยตอนนี้เลือกไม่ถูก
แปดคน แปดคนนี่คัดแล้วคัดอีกนะ <laughs> คัดที่ชอบนะคะ แต่ว่าที่ชอบส่วนตัวนะ ไม่ได้ว่าคนอื่นไม่ดีนะคะ แต่นี่เราเห็นแล้วเราชอบ
หนูคิดว่าเราสองคนน่าจะมีคนในใจที่รู้สึกว่า รู้สึก แบบว้าวอ่ะ น่าจะมีตรงกันแน่ๆอ่าเรียมตามจังหวัดที่ทาง กองประกวดจัดเลย
เรียงตามคนแรกที่เขาพูด แนะนำตัวเนาะแนะนำตัว เออ นี่แหละ คนแรก คือจะบอกว่าคนแรกต้องเด่นน่ะ คนแรกต้องเด่นและเด่นจริง เด่นจริง ผ่องมาแต่ไกลเลยคนนี้ยูว่าเฟิร์น สวยอะสวยแบบ คือสวย feel feel ดารา ทรงเขา จะเหมือนคล้ายๆนุ่นวรนุชทรงทรงเขานะ จะแนวนั้นน่ะ แนวเรียบร้อยแนวประมาณนั้นน่ะ แต่เขาแบบ สวยหวานแล้วก็สวยเด่นผ่องมาแต่ไกลเลยอะเราเห็นแล้วเราแบบโอ้ อันเนี้ยบอกตรงๆว่า หนึ่งในห้า ติดหนึ่งในห้าหรือไม่ก็หนึ่งในสามแน่ ยูว่าเฟิร์นบอกเลยสวย แล้วทีมเขาทำการบ้านมาดีด้วยล่าสุดเห็นว่าเปิด อะไรนะทำเพลงมั้งทำเพลงใน YouTube มีท่าเต้นอะไรประมาณเนี้ยเออ ทีมเขาทำการบ้านมาดีด้วยแล้วแกก็สวยด้วยเนาะยูว่าเฟิร์นชอบน้องสวยน่ารัก
หนูต้องบอกก่อนว่าหนูจำรายละเอียดใครไม่ได้นะ จำหน้าตาไม่ได้สักคนหนึ่ง
เปิดดูยัง
ต่อให้เปิดก็จำไม่ได้ไม่คือจำไม่ได้เลยว่าใครอยู่จังหวัดไหนหน้าตาเป็นยังไง จำไม่ได้แต่หนูว่าจำจังหวัดได้ก็คือไม่เรียงได้ไหม เพิ่งนึกเพิ่งดูเมื่อกี้นี้เลยแต่รู้สึกแบบว่าคนเนี้ยใช่สูง สูงเลยอะสูงสวย feel แบบเคป๊อปเลยอะตาเอ้ยไม่ใช่เออที T-pop เนาะเพราะว่าเราก็จะอินเคป๊อป ก็ประมาณนั้นเลยก็คือหนองบัวลำพูค่ะ ชื่อนิต้า
อ๋อนิต้า นิต้าคนเนี้ยเป็นน้องสาวเอ้ยเป็นพี่สาว เป็นพี่สาวหรือน้องสาวของแนทอาทิตย์อาทิพรใช่ไหมเออที่เป็นนางงามอ่ะเออนั่นน่ะนั่นน่ะอืม
หนูก็เพิ่งรู้เมื่อไม่กี่นาทีเมื่อกี้นี้เลย แต่แต่หนูแบบว่าเปิดเข้าไปแล้วหนูแล้วใช่คนเนี้ยที่ฉันเองไว้ว่าเออเขาสูงเขาแบบท่าโพสการแบบ ทุกอย่างคือโดยรวมคือเขาโอเคอ่ะ
เอาให้น้ำเลือกมาประมาณสิบอันดับที่น้ำชอบแล้วกันว่าเราตรงกันไหม
นี่นี่นี่ นี่ห้าได้ไหม
ฮะ
ห้าได้ไหม
เหลือห้าเหรอ
อ่ะ top five ของน้ำในความรู้สึกน้ำนะ ต้องบอกก่อนว่าน้ำไม่ใช่คนที่อยู่ในสายนางงามแต่ เราดูในแบบว่า เออยังไงอะ อ่าเราเป็นคนนอกเออชีวิตแบบคนนอกวงการที่จะมาดูคน มาดูวงการนี้ว่าอ่ะคนนอกอย่างเงี้ย รู้มุมมองเราอะเรามองว่าเฮ้ยคนไหนแบบดูเหมือนเข้าตาที่สุดละณ first impression นี้ อ่ะบอกก่อนว่าน้ำจะขอพูดแค่ห้าอันดับแล้วกันเนาะ ก็อันดับแรก จังหวัดบ้านเกิดค่ะจังหวัดพิจิตร ก็ ใช่วันวันวันนั้นที่ดูอ่ะรู้สึกว่า เขาเดินแบบเป็นธรรมชาติอ่ะส่วนใหญ่ต้องบอกก่อนว่าส่วนใหญ่ที่น้ำดูน้ำไม่ได้ดูหน้าตาเลย น้ำดูที่ลักษณะการเดินการพูดการใช้เสียง อันนี้คือหลักๆที่น้ำดูอันนี้ต้องบอกก่อน ก็คืออันดับแรกที่น้ำดูแล้วแบบเออโอเค แบบการใช้เสียงโอเคการโพสต์การเดิน การแนะนำตัวแล้วก็ มันจะต้องเป็นแบบบางบางคนเหมือนแบบว่าจะมี เหมือนโชว์เล็กๆก็ที่แบบว่าแนะนำตัวเป็นแบบไหนอาจจะมีการเอ่อเอื้อนเสียงในในการ แนะนำตัวอะไรอย่างเงี้ย อืมอันนั้นน้ำน้ำจะดูที่ตรงนั้นมากกว่า อันดับแรก อันนี้ก็คือจะไล่ตามจังหวัดนะคะ เพราะว่าไล่ตามจังหวัดที่กอไก่ถึงอหัวกันเนาะกอไก่ถึงออ่างสิเนาะก็คือจังหวัดแรกคือจังหวัดพิจิตรค่ะ คือแบบดูเขาแบบมั่นใจอะไรอย่างนี้โหสวยนี่ไม่ได้เข้าข้างกันเองนะ คือเขาแบบเป็นตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย คือก็ไม่คิดว่าเขาจะเดินได้แบบ feel แบบกลมกล่อมอะนะ ตัวเล็กๆแล้วเสียงแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วต่อไปก็คือยโสธรนะเราข้ามเขตเห็นไหมเราข้ามเขตไปทางอีสานบ้างยโสธรก็คือเวลาเขาเดินแบบว่าลุคเขาอะจะดูแบบธรรมชาติใสๆอะอืมจะมีความแบบเล่นนิดๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็จังหวัดที่สามที่เข้าตาก็เป็น อันนี้ก็ขยับมาอีกภาคหนึ่งของประเทศก็คือราชบุรี คือเขาแบบมีความมั่นใจไงคะเขาเดินแบบมีความมั่นใจ แล้วก็ อันนี้หนึ่งในตัวเต็งที่น้ำคิดว่าน่าจะติดอันดับบนๆอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ในความคิดน้ำนะคะ ก็คือจังหวัดหนองบัวลำพู คนนี้คือแบบลุคสูงขาวแบบ feel K-pop มากอะ่ะลักษณะการเดินความมั่นใจ การ pose เสียงที่ใช้ทุกอย่างดูเหมือนแบบมันลงตัว แล้วก็อีกจังหวัดก็คือจังหวัดอำนาจเจริญนี่จำไม่ได้แหละห้าอันดับ
อันดับนี่คือน้ำคิดว่าตัวเต็งใช่ไหมเต็งในความคิดของตัวเองว่าน่าจะเข้า
อันนี้อันนี้ก็ไม่ถึงกับน่าจะเข้า แต่คือ first impression มันมันทำให้เรารู้สึกว่าห้าคนนี้คือแบบ เออ น่าสนใจ อาจจะมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปในรอบลึกๆ
ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าห้าอันดับของน้ำเนี่ยวัน final เนาะอ่าจะได้เข้าตาบอสณวัฒน์กี่คนของนั้นน่ะจะมีเป็น top แปดขอแปดคนจากเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะคะแต่มีเข้าตามีเข้าตาอ่ะบอกตรงๆว่ามีเข้าตาประมาณเจ็ดคนแต่อีกคนนึงอ่ะให้ในความพยายามเพราะว่าเราเห็นเขามาปีที่แล้วเราก็เห็นเขาว่าเขาก็มาประกวดแต่เขาไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราอ่านะคะคนแรกคนแรกของนั้นที่คิดว่าเข้าตาต้องใจต้องตาต้องใจนะคะก็กรุงเทพมหานครนะคะยูเฟิร์นคนนี้ก็คือสวย feel ดาราผ่องคือเขาเดินมาคนแรกอะผ่องมาแต่ไกลเลยขาวผ่องสวยเด่นมาแต่ไกลเลยแล้วก็คือ บอกตรงๆนะ อ่า เนี่ย เป็นนางเอกได้สบายอ่ะ สวยมากนะคะ สวยหวาน feel feel คล้ายๆคุณนุ่นวรนุชเลยนะคะ
ใช่ ใช่เขาหล่อ
แล้วก็บอกไว้เลยว่า ยังไงก็ติดหนึ่งในห้ายูว่าเฟิร์นนะคะ อันนี้คือคนแรกที่ชอบนะคะ ต่อไปคนที่สองนะคะ ก็ตรงกันกับน้ำก็คือพิจิตรจ้ะ จันเจ้านะคะ จันเจ้า อันนั้นก็ก็จะเป็นแบบสวยหวานแนวแบบแนวไอดอลเกาหลีอะน่ารัก อืมนะคะเพราะแคมเปญเขาก็แตกด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีเขามี B ที่สี่คือ Business ด้วยนะคะ ยังไงก็น่าจะเข้านะคะ ก็คนที่สาม คนที่สามเนี่ย คิดว่ายังไงก็ top เอ่อ top ยังไงก็ไม่หลุด top สิบ นะคะ ยังไงก็สิบคนหนึ่งในสิบคนยังไงก็ต้องมีคนนี้ก็คือภูเก็ตนะคะ หลินมาลินนะคะ อันนี้เป็นมิสแกรนด์ภูเก็ตนะคะ สองพันยี่สิบสี่ ก็คล้ายๆกันค่ะ ก็ทรงคล้ายๆจันเจ้านะคะ ก็จะเป็นแบบสวยแนวไอดอลเกาหลีนะคะประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนที่สี่นะคะ ก็จะเป็นหมอข้าวโพด หมอข้าวโพดเป็นมิสแกรนด์มุกดาหาร บอกก่อนว่ามิสหมอข้าวโพดอะเคยเคยเป็นแบบ เคยประกวด The Voice รู้สึกว่าจะปีของไข่มุกนะคะ
อ๋อก็ว่าอยู่ว่าทำไมหน้าคุ้น
เหมาะแก่การเป็น T-Pop มาก เพราะหนึ่งเอาจริงๆนะหนึ่งหมอข้าวโพดแกแกพูดภาษาจีนได้ จีนได้อังกฤษได้นี่คือแบบโอ้โหแล้วเป็นหมออีกดูดิโปรไฟล์ธรรมดาที่ไหนเออแล้วก็แกก็จะสวยแบบ แกก็จะสวยแบบเป็นแบบ ไม่ได้ไม่ได้สวย feel นางงามนะแต่ทรงแบบอมวยอมวยอ่ะน่าแบบอมวยอมวยน่ารักเสียงดีมากร้องเพลงเพราะ
ๆเขามีโอกาสที่จะได้ติดใน T-Pop แน่ๆเลยเพราะว่าหนูได้ฟังเสียงเมื่อกี้นี้มีโอกาสสูง
มาก ใช่ร้องเพลงเพราะมากใช่ค่ะแล้วก็กี่คนละหนึ่งสองสามสี่ต่อไปคนที่ห้าคนที่ห้าก็คือมิสแกรนด์สกลนครนะคะ ชื่อจินนี่ จินนี่เนี่ยจะสวยแบบอินเตอร์นะคะ แล้วก็สวยแบบอินเตอร์สวยแบบไอดอล หน้าสดสวยมาก เป็นลูกครึ่งอะไรไม่รู้แต่รู้ว่าเป็นลูกครึ่ง แล้วก็อายุแค่สิบเก้าปีเองอะอายุแค่สิบเก้าสวยอะคือแบบเราเห็นแล้วเราแบบ คือมองปุ๊บสวยอะมองแป๊บเดียวคือสวยอะแล้วก็แบบ อ๋อ ที่ไปดูใน TikTok นะคะ เต้นเก่ง เต้นแบบ cover เพลงอะไรอย่างเงี้ย เออ สวย ชอบ ชอบคนสวย คนที่หกค่ะ คนนี้ก็บอกตรงๆว่า ไม่หลุด top five ยังไงต้องมีนาง นะคะ มิสแกรนด์สระบุรี มะปาง บอกเลยว่ามะปางแบบหุ่นดีมาก สวย สวยแบบ ทรงนางงาม สวยทรงงามงาม สูงยาวเข่าดีหุ่นดีมาก ร้องเพลงได้ พร้อมใช้ แล้วก็ แฟนคลับ มีแฟนคลับ แล้วเขาเป็นสวยแบบ ถ้าใน part ของนางงามอ่ะเขา feel นางงามเลย อืม สวยชอบ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นหนึ่งคนที่ ที่ ที่ ที่ชอบเหมือนกันนะคะ แล้วก็คนที่ เอ่อ เจ็ด ก็คือ มิสแกรนด์สตูลนะคะ ชื่อเอมม่า คน คนนี้ก็จะสวยทรงแบบไอดอลอ่ะ เออ สวยทรงแบบคล้ายๆไอดอล ไอดอลเกาหลีประมาณเนี้ย เหมือนกันนะคะ แล้วคนที่แปด คนเนี้ยที่บอกว่าแบบ คือเอาตรงๆนะแบบเป็นกำลังใจให้นางละกัน แต่นางจะเข้าหรือไม่เข้าก็คือแล้วแต่ความสามารถของนาง แต่ แต่ที่ให้นางติดใน top แปดของพี่อ่ะ เพราะว่า เอ่อ ชอบในความพยายามของเขา เพราะว่าปีที่แล้วอ่ะ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าปีที่แล้วอ่ะ นางก็ สมัครมิสแกรนด์ภูเก็ต นางก็ เอ่อ ตอนนั้นมิสแกรนด์ภูเก็ตปีที่แล้วก็เป็นเทียนะคะ เป็นเทีย นางก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ต้องบอกก่อนเนาะ คนที่แปดชื่อ มิ้น มิสแกรนด์สุโขทัยนะคะ สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ปีที่แล้วนอกจากไปภูเก็ตแล้วนางก็ไป อ่า นางก็ไป ประกวดมิสแกรนด์เลย ซึ่งสแน็คได้นะคะ แล้วพอมาปีนี้นางกลับมา นางก็มาประกวด มิสแกรนด์สุโขทัยแล้วนางก็ได้ อ่า ก็ดีใจกับนางด้วย คือให้เนี่ยให้ในความพยายาม แล้วจะบอกว่านางไลฟ์สดใน TikTok พี่ช่วยนางซื้อของด้วยนะ ช่วยนางซื้อของด้วยแบบ เออนาง นางไลฟ์สดเนาะ ขายแบบน้ำพริกปลาสลิด ขายขนมมาพี่ก็ช่วยนางซื้อ อืม เป็นแฟนคลับนางแบบให้กำลังใจ เป็น feel ให้กำลังใจนางมากกว่านะคะ นี่แหละค่ะ แปดคนของ ของดิฉันแล้ว
อันนี้อันนี้จากข้อมูลที่น้ำดูมาคร่าวๆนะ ในส่วนของ Miss Grand ปีนี้ตามรายชื่อที่ ตามรายชื่อจังหวัดที่พี่นันพูดมาก็คือ ด้วยด้วยสายนางงามแล้วอะด้วยวงการนางงามที่เขาดูกันเองอะคนที่อยู่ในสายการดูนางงามอยู่แล้วอะอันเนี้ยคือตัวเต็งเลยนะที่ทุกคนคิดว่ามีโอกาสจะแย่งชิงตำแหน่งกัน แต่ในส่วนของน้ำน้ำเป็นคนที่แบบว่าอ่ะนอกวงการนางงาม น้ำจะมามองแค่แบบ first impression ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมารอดูกันไปเรื่อยๆว่าพัฒนาการของแต่ละคนน่ะแล้วก็ความสามารถจะเป็นยังไง มันอาจจะมีการพลิกโผปรับเปลี่ยนก็ได้นะเออ
ต้องมาดูตอนเข้ากองอีกว่าเข้ากองอ่ะกลิบไหม บางทีคนที่มีกระแสนอกกองอ่ะแต่พอเข้ากองไปหายเงียบ หายเงียบก็คือหายเรียบไปกับกองเลยเงียบไปเลยอันนั้นก็คือแบบเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันแต่อันนี้ก็คือณตอนนี้ที่เขาว่าเป็นตัวเต็งที่เขาว่าแบบเออน่าน่าน่าจะติดอืมแล้วจากที่แบบเออเรามองของเราเองด้วยนะคะจากที่เราก็ดูมาเราก็อย่างตัวนั้นเองนั้นก็ดูมาหลายปี
นี่ก็คือจะเป็นสองมุมมองนะ มุมมองคนนอกที่เป็นแบบว่า first first impression ในการดูสายนางงาม กับคนที่ชอบดูการประกวดนางงามอยู่แล้ว มันก็จะแบบแบ่งได้สองเวเหมือนกันนะเออของเรามันก็จะเป็นความต่างเออได้มุมมองในแบบไล่แบบหลายๆมุมเนาะ
กันนะคะก็เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันเนาะว่าห้าอันดับ top five ของน้ำกับ top eight ของนันนะคะจะเข้าตาบอสกี่คนอ่า
หรือไม่แน่เราอาจจะมีการอัปเดตณช่วงเวลาที่เขาแข่งขัน แล้วไปประมาณว่าอ่ะ top five ของฉันตอนนี้คนนี้ตอนนี้เป็นคนนี้อะไรอย่างนี้
โผอาจจะเปลี่ยนเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าเขาเข้ากองวันไหนนะ
ตั้งแต่วันที่สามมีนาคมถึงหกเมษายน ปีนี้เก็บตัวที่ภูเก็ตถูกต้องไหมคะพี่นัน
ใช่ภูเก็ตเป็นเจ้าภาพค่ะ
คือปีนี้คอนอะไรนะเขาเรียกว่าคอนเซปต์งานหรืออะไรนะธีมเออธีมธีมของการประกวดในปีนี้ก็คืออย่างที่รู้ก็คือเป็น T-pop ซึ่งเขาจะเอาห้าห้าคนที่จะไป train ที่เกาหลีเป็นเวลาสามเดือนเพื่อที่จะมาเป็นศิลปิน T-pop
บอสแกเก่งนะแกคิดของแกว่าจะเนาะปีนี้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแกเก่งนะเนาะชอบแกบางทีชอบบางทีดูไลฟ์สดแกก็ชอบฟังแกพูดเหมือนแกสอนไปในตัวด้วยน่ะเวลาแกไลฟ์สดใน TikTok จริงๆนะพี่ดูแล้วเออเหมือนเขาสอนในการแบบใช้ชีวิตสอนแล้วแกเป็นคนที่แบบไม่เข้าข้างใครถูกว่าไปตามถูกผิดว่าไปตามผิดอะไรอย่างเงี้ยเออชอบดูแก
เราก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆเนาะเกี่ยวกับการประกวดเวที Miss Grand Thailand เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอาจจะมาดูกันว่าเอ่อช่วงนี้ ในในตอนที่เขาเข้าในอยู่ในกองประกวดเนี่ยใครที่จะแบบว่าพลิกโผขึ้นมาเป็น อาจจะเป็น top five ในใจเราอ่ะ อืม ซึ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มารอดูนะวันที่ประกาศผลหรือว่าแบบ top five ว่าใน top five top eight ของเราเนี่ยจะติด อันดับ ที่ไปอยู่แบบว่าในระดับแรกอันอันดับแรกๆของการประกวดไหม หรืออาจจะมีหนึ่งในนี้ที่เป็นผู้ชนะการประกวด Miss Grand Miss Grand Thailand ก็ได้ ยังไงก็ฝากติดตาม น้ำกับพี่นันนะคะว่าคลิปต่อๆไปของเราเนี่ยจะเป็น เนื้อหา เกี่ยวกับอะไร ฝากติดตามด้วยค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ รักบอส <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็แค่นี้เนาะ เราก็รอมาเจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย